พบกับเทศกาลอาหารและดนตรีลั้ลลาเฟส
รักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่าง
วันที่ แล้วพบกันนะคะ
เมืองพัทยาร่วมกับสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา กำหนดจัดงานลั้ลลาเฟส สองพันยี่สิบสาม Street Food and Party on the Beach ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ชายหาดจอมเทียนพัทยา บริเวณหน้าโรงแรม The Now Hotel โดยภายในงานท่านจะได้พบกับการออกร้าน Street Food Market และ Food Truck ที่คัดสรรร้านเด็ดร้านดังที่ขึ้นชื่อมาร่วมเสิร์ฟความอร่อยแบบชิลๆ กว่าร้อยร้านค้า พร้อมการแสดงฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง กวิน ดูวาน อีกทั้งการเปิดเพลงสุดมันส์จาก ดีเจและ เอ็ม เจ และไฮไลท์สุดแซ่บกับการประกวดสาวสวยสุดเซ็กซี่ Top ลั้ลลา Pretty Thailand ที่จะมาร่วมสร้างสีสันให้กับงาน พลาดไม่ได้สำหรับผู้ที่สนใจสามารถมาท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาไปด้วยกัน ในงานเทศกาลอาหารและดนตรี ลั้ลลาเฟส สองพันยี่สิบสาม Street Food and Party on the Beach สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ณ ชายหาดจอมเทียน หน้าโรงแรม The Now Hotel สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ส่วนพัฒนาการท่องเที่ยว สำนักการท่องเที่ยวและกีฬา โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า สาม หนึ่ง สอง แปด ในวันและเวลาราชการ หรือที่แฟนเพจ Facebook ลั้ลลาเฟส สองพันยี่สิบสาม
พบกับเทศกาลอาหารและดนตรีลั้ลลาเฟส
วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนที่หาดจอมเทียน
ประกวด Top ลั้ลลา Pretty Thailand และมินิคอนเสิร์ตกวินดี
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่าง
แล้วพบกันนะคะ
พบกับเทศกาลอาหารและดนตรีลั้ลลาเฟส
วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนที่หาดจอมเทียน
ประกวด Top ลั้ลลา Pretty Thailand และมินิคอนเสิร์ตกวินดี
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอ
แล้วพบกันนะคะ
ได้ทุกอย่าง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy